ตอนที่เราเป็นเด็กครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายแสนจะดีใจมากๆฮะที่เห็นพัฒนาการของเรา จากคืบเป็นคลาน จากคลานเป็นตั้งไข่ จนเดินได้ แล้วก็วิ่งได้ แต่พอเราจะ up skill เป็นปีนป่ายขึ้นมาครับ ก็ถูกห้ามถูกดุ แถมยังหาว่าเราซนเป็นลิงซะอีก A Day in the Life EP นี้ครับ ขอพาไปพบกับพี่อ้น ชาติชาย ผู้ไม่ชอบให้เท้าติดดิน เกือบ 20 ปีครับที่พี่อ้นใช้ skill ซนเป็นลิง สร้างธุรกิจของเขาขึ้นมา
สวัสดีวันนี้คลิปวันนี้เราสวิตที่สปริงฟิลด์กัน ก็จะมีฐานเชือกหน้าผาจำลอง แล้วก็ zipline นะครับ ส่วนตอนบ่ายเราก็จะมีทริปหน้าผา ปีนหน้าผาจริงกัน ถ้ามันใช้ร่วมกันได้ก็ใช้อุปกรณ์สปอร์ตก่อน พื้นฐานเนี่ยเป็นคนชอบกีฬากลางแจ้งอยู่แล้วครับ ช่วงหนุ่มๆก็จะเล่นพวกขี่จักรยานสกีน้ำจนมา มีโอกาสได้ลองเล่นปีนหน้าผาดู ก็เลยติดใจ รักกีฬานี้ครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำให้มันจริงจังขึ้นมาเลย ของผมราดข้าวนะครับผัดพริกขิงครับ ที่ชอบกีฬากลางแจ้งเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ อิสระครับมัน อย่างถ้าเราไปเล่นฟุตบอลมันก็จะถูกเหมือนมีถูกตีกรอบมีคู่ต่อสู้ที่เราต้องเอาชนะนะครับแต่อย่างการเล่นกีฬากลางแจ้งเนี่ย มันคือเราต้องอยู่กับมันด้วยตัวคนเดียวเอาชนะใจตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นการปีนหน้าผาเส้นทางนี้หรือการ ขี่จักรยานทางไกลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเอาชนะใจตัวเองทั้งนั้นเลย
อืม
สวัสดีครับพี่ศักดิ์
สวัสดีครับครูอ้นครับ
แจ้งว่ามีตัวจับบางตัวหมุนใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ ช่วยในการปรับ
ได้เดี๋ยวผมเช็ค staff ที่ทำงานตรงนี้ ควรจะต้องเป็นนักปีนผาอยู่แล้วเพราะว่า คือต้องมีทักษะการปีนทักษะการคุมเชือกนะครับแล้วก็ถ้ามาทำกับผมอีกอันที่สำคัญต้องมีทักษะเรื่องงานช่างหน่อยนึง ตัวหลุดมันหลุดใช่ไหม
มัน หลุดใช่ดูแล้ว
เราใช้อีพ็อกซี่พอกหลังใช่ไหม
ทำอะไรพี่
สิ่งอันตรายที่สุดในโครงสร้างนี้น่าจะเป็นตุ๊กแกครับ
พี่อ้นมักจะเน้นย้ำอยู่เสมอๆครับว่ากีฬาประเภทนี้ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยการตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
ตัว cargo net สภาพเป็นไงเบิร์ตมัน
ด้านบนขาดแล้วครับ ถ้าทิ้งน้ำหนักแรงๆก็หลุดละ
เมื่อกี้เบิร์ตดู eye bolt ตัวนั้นหลวมดูฝั่งนี้ด้วยครับว่าหลวมตามหรือเปล่า
ไอ้โบตัวนี้เอาฝั่งนี้โอเคครับ
โอเค
ดูแล้วเป็นไงเดี๋ยว
ต้องเร่งสลิงขึ้นอีกครับ
ถ้าเร่งขึ้นมันก็จะไปเร็วกว่าปกติ
ใช่
เรามีเวลาช่วงบ่ายพอดีวันนี้พี่นัดนักเรียนมาปีนที่เขาย้อยต่อ พื้นฐานต่างกันบางคนก็เป็นบ้างบางคนก็ ครั้งแรกเลย
อ๋อมีมือใหม่มีมือใหม่ด้วย
ใช่
ได้ครับผม
โอเคครับ ตัว zipline ตัวนี้คือด้าน side view ความยาว ประมาณ150 เมตรถึง170 เมตร
หลังจากตรวจเช็คเสร็จแล้วพี่อ้นกับทีมก็จะประชุมและปรึกษาหารือกัน ว่ามีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนบ้างหรือมีอะไรที่จะต้องปรับปรุง เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่จะมาใช้บริการ
ก็การทำงานแต่ละงานเนี่ยครับ อันแรกเลยต้องดู ความต้องการของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการยังไงอยากให้ปีนยากง่ายแค่ไหนนะครับเราอาจจะต้องทำงานร่วมกับ Interior Designer ครับเพราะว่าเราไปเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่นั้นเช่นไปอยู่ในฟิตเนสสวนน้ำอะไรเงี้ยครับเราก็ต้อง ดีไซน์ให้มันดูกลมกลืนกับภาพรวมของโปรเจกต์นั้นๆไป
แล้วต่อจากนี้ก็คงถึงเวลาที่เราจะได้ไปปีนหน้าผาจริงกันแล้วครับ ที่เขาย้อย ในจังหวัดเพชรบุรี
ตอนนี้เรามาถึงเขาย้อยเพชรบุรีแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมนัดนักเรียนมาเรียนปีนหน้าผาจริงที่นี่ประมาณ5คนนะครับสำหรับปีนหน้าผาครับที่เขาย้อยเรามีเส้นทางปีนอยู่20กว่าเส้นทางนะครับก็ตั้งแต่ beginner จนถึงยากเลย ปกติการปีนหน้าผาเนี่ยเราจะต้องมีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นคนนำก่อนนะครับเสร็จแล้วเราปีนเราสนุกแล้วเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปฉะนั้นเราก็ จะไม่รบกวนเจ้าบ้านแล้วก็ขยะทุกชิ้นรบกวนถ้ามี ฝากเก็บกลับลงมาด้วย รัดเอวก่อนครับอันนี้จะอยู่ข้างหลังครับ ข้างหน้าจะเป็นตัวนี้ มาอยู่เห็นรูปไล่เลปีนท่าสวยๆนั่นเลย จับอะไรได้ก็จับเลยครับโอเคน้องแนน เหยียดขาตึงเลยขาขวาครับ ไล่ขึ้นไล่ขึ้น ยืนด้วยเท้าซ้ายครับยืนด้วยเท้าซ้าย ยืนเลย เย้ พอดีผมไปเจอ บทความเนี่ยครับที่ว่าข้อที่1คืองานอดิเรกที่สามารถทำเงินได้ แล้วก็ข้อที่2งานอดิเรกที่ทำให้เราสุขภาพดี ครับแล้วก็อันที่3ก็คืองานที่ทำให้เราสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์เราได้เต็มที่ กิจกรรมกีฬาปีนหน้าผาเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ทั้ง3ข้อนี้ครับจึงเป็นที่มาในการลุยทำธุรกิจนี้ขึ้นมาครับ การปีนผาพี่มองว่ามันเป็นการที่เราสามารถเพิ่มศักยภาพตัวเองได้ อย่างการเราปีนเนี่ยมันจะมีความยากอยู่ระดับหนึ่งเวลาเราทำสิ่งยากๆเนี่ยครับเวลาเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้าหาเป้าหมายใหม่ที่ยากขึ้น มันจะเป็นการสอนเราครับว่า เราหัดตั้งเป้าหมายไว้เมื่อทำได้ตั้งเป้าหมายแล้วเราก็ไปหาเป้าหมายที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆคือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกีฬาปีนหน้าผาครับ
จนมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็คงทำให้เรารู้แล้วว่าพี่อ้นเนี่ยไม่ใช่คนติดดิน เพราะกิจกรรมที่แกชอบเนี่ย เท้าแกแทบจะไม่ติดพื้นเลย ผมเชื่อว่าจากนี้ คงจะมีหน้าผาอีกหลายๆที่ ที่แกต้องไปพิชิตมัน จากงานอดิเรก เป็นหลงรัก จนสุดท้าย มันกลายเป็นชีวิตของแกไปแล้วฮะ พี่อ้น ชายที่เท้าไม่ติดพื้น